ากได้ภาพเขาปั้นไง
โอ๊ยโอ๊ย
สร้างอะไรเหรอครับ
ซา จ้า เปล่าอะแค่เอาดินกบเท้าเฉยๆเย็นดี
อ่า ใช่ทำไปเลย เขาบอกการเล่นทรายทำให้การพัฒนาสมองด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่ การเล่นของเด็กเป็นการพัฒนาสมองเด็กฉลาด การเล่นทำให้เด็กฉลาด แต่ต้องแบ่งเวลานะ ไม่ใช่เล่นทั้งวี่ทั้งวันนะ <laughs> ใช่ไหมล่ะ
ใช่ มันได้เคยได้ยินแล้วเขาบ้านกะว่าจะบอกยาจ๋าแต่มันคิดว่ายาจ๋าน่าจะรู้แล้วอะ
ว่า บางอย่างพูด
เรื่องที่ยาจ๋าเพิ่งพูดไปเมื่อกี้
บางครั้งย่าจ๋าก็ไม่รู้ มีตั้งหลายเรื่องที่เขาปั้นรู้แต่ย่าไม่รู้ ใช่
อย่างเช่นเรื่องไดโนเสาร์เลย
ไดโนเสาร์ พันธุ์ต่างๆ ย่าไม่รู้
อย่างเช่นเรื่องสัตว์เผือกเหรอ
ใช่ครับ ทำไมเขาปั้นรู้ข้อมูลต่างๆ ค้นคว้าจากไหนครับ
YouTube ไง
อ๋อ
เขาบ้านจะมีที่ไหนให้พึ่งพานอกจาก YouTube อีกเหรอ
อ๋อเหรอ
เขาบ้าน search อันอื่นไม่เป็นเลย <laughs> search เป็นแต่
อืม
YouTube อ่ะมันมีไหมให้พูดอยู่
อ๋อ เขามีไมค์ให้พูด
ใช่ทำเป็นแต่ YouTube อ่ะ ทำอย่างอื่นไม่เป็น นี่นี่นี่กบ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  ได้เป็นเหมือน